ผู้ที่มีปัญหาต้อกระจก ต้อลม หรือวุ้นในตาเสื่อม สามารถทาน มาย สตาร์ คอฟฟี่ จะส่งผลทำให้ดีขึ้นดีขึ้นจนเป็นปกติได้นะครับ ผมวรรณะ ทรงบุญแท้ นักเคมีเภสัชครับ มาย สตาร์ คอฟฟี่ เป็นกาแฟชนิดแรกและชนิดเดียวที่มี FIR ซึ่งจะส่งผลทำให้สารอาหารเกิดการดูดซึมเพิ่มขึ้น ห้า เท่า และส่งผลให้เกิดผลลัพธ์เพิ่มขึ้น สาม เท่า มาย สตาร์ คอฟฟี่ เราทำขึ้นมาเพื่อระบบสายตาโดยตรงครับ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารที่เรียกว่าสารสกัดจากทอรีน สารสกัดจากดอกดาวเรือง ไม่ว่าจะเป็นลูทีนซีแซนทีน สารสกัดจากใบแปะก๊วย โกจิเบอรี่ แครอท วิตามินเอ สารสกัดจากพลูคาว และเห็ดหลินจือ ทั้งหมดนี้เป็นสารสกัดที่อยู่ใน มาย สตาร์ คอฟฟี่ จะส่งผลทำให้ดูแลเรื่องระบบการทำงานของสายตา ระบบการทำงานของประสาท และป้องกันสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดทำให้สมองของเราเกิดการอักเสบได้ครับ เรามาดูกันนะครับ ทอรีนนั้นมีงานวิจัยบอกว่าจะทำงานช่วยปรับปรุงสมองส่วนกลาง ประสาทส่วนกลาง ให้เกิดการเรียนรู้ เกิดการรับจำเก็บข้อมูลได้ดีขึ้น ไม่ว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคชรา เรื่องอัลไซเมอร์ และยังส่งผลให้กับผู้ที่มีปัญหาต้อกระจก ต้อลม หรือวุ้นในตาเสื่อม สามารถทาน มาย สตาร์ คอฟฟี่ จะส่งผลทำให้ดีขึ้นดีขึ้นจนเป็นปกติได้นะครับ และเราก็มีลูทีนซีแซนทีนสกัดจากดอกดาวเรือง ตัวลูทีนซีแซนทีนนี้จะอยู่ในตัวเรตินา ซึ่งเรตินานั้นก็จะเป็นตัวปริซึมหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่รับแสง รับแสงจากภายนอกเข้ามาที่ลูกตาเรา และส่งผลสะท้อนกลับไปให้ตาเรามองเห็น เพราะฉะนั้นตัวเรตินาตัวนี้มีความสำคัญมาก ซึ่งลูทีนซีแซนทีนนั้นจะทำที่ช่วยปกป้องเรตินาของเราจากแสง ยู วี นั่นเอง เราจำเป็นจะต้องมีตัวลูทีนซีแซนทีนเก็บเอาไว้อยู่ในเรตินาของเราอยู่ประจำ ส่วนโกจิเบอรี่หรือเรียกว่าเกากีนั้นช่วยปกป้องดวงตาของเรานะจากแสงที่ทำลายเรตินาของเรา จะทำงานร่วมกับตัวลูทีนซีแซนทีนและยังช่วยปกป้องเยื่อบุผิวหรือเม็ดสีทำให้เราสายตานั้นดีมองแสงสีได้ชัดเจน ไม่ให้เกิดเป็นพวกตาบอดสีนั่นเอง แล้วก็สารสกัดจากใบแปะก๊วย ช่วยลดการอักเสบที่หลอดเลือด ในตาของเรามีหลอดเลือดฝอยนะครับ ถ้าเราลดการอักเสบที่หลอดเลือดฝอยที่ตาของเราได้จะเป็นผลดี เพื่อลดความเสี่ยงของสายตาเราเสียจะเสื่อม ลดความเสื่อมของจอประสาทตาได้ และปรับปรุงการมองเห็นสี มองเห็นตาพร่ามัวสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานจะทำให้เกิดอาการพร่ามัวจากสายตาตาบอดสีได้ ส่วนสารสกัดจากพลูคาวจะทำหน้าที่สำคัญคือลดการอักเสบไม่ให้เกิดการติดเชื้อครับ เพราะถ้าเกิดว่าเกิดการติดเชื้อมันจะไปทำลายระบบประสาทส่วนกลางของเราทำให้สายตาของเราและระบบประสาทส่วนกลางของเรานั้นจะบกพร่องได้ ต่อไปสารสกัดจากหินจือมีความสำคัญต่อการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดหลอดเลือดและหัวใจมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมอง เพราะนั้นจึงทำการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเกิดโรคหลอดเลือดจนไปถึงสมอง ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ควบคุมระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราโดยเฉพาะที่สมองจะมีฮอร์โมนซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องการสร้างสารสื่อประสาท ฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องระบบควบคุมความจำและก็ต่อต้านโรคเบาหวานได้ สารสกัดทั้งหมดในสารอาหารที่ชื่อว่า มาย สตาร์ คอฟฟี่ มาย สตาร์ คอฟฟี่ เป็นกาแฟ เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงและมี FIR เราสามารถทานได้วันละ สองถึงสาม ซองได้ไม่มีปัญหาครับ ถ้าร่างกายของท่านสุขภาพดีอยู่แล้ว หรืออยากจะให้สุขภาพดีโดยเฉพาะดวงตา ทุกวันนี้เราใช้สายตากันมาก ไม่ว่าสายตาจากคอมพิวเตอร์ สายตาจากจ้องจอทีวี สายตาจากดูมือถือ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งจำเป็นนะ เราสามารถทานได้ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่เลย เพราะว่าเป็นสถานที่ดูแลสุขภาพสมองและสายตาของเราโดยตรง ขอให้ท่านสุขภาพดี สายตาดี สมองปลอดโปร่งความจำดีด้วย มายด์ สตาร์ คอฟฟี่ ขอบคุณครับ